ไม่ว่าจะพระประจานอาจารย์ว่าล้มละลายไม่ว่าทนายจะประจานอาจารย์ว่าล้มละลาย แต่ละคนพยายามประจานอาจารย์เพื่อดิสเครดิตอาจารย์ให้อาจารย์ไม่มีค่าในการสอนธรรมะมันก็เลยได้ค่าได้แสงตรงนี้ไปก็เลยพยายามจะขึ้นมาพูดล้มละลายเป็นยังไงสอนธรรมะได้ไหม มหาเถรสมาคมจะว่ายังไงคนแบบนี้ควรแก่การสอนธรรมหรือเปล่ากูเป็นหนี้แม้กระทั่งองคุลิมาลฆ่าคนตายยังเป็นพระอรหันต์ได้เลยประกาศไว้ตรงนี้เลยอีกไม่กี่วันก็เคลียร์จบหมดแล้ว
ในส่วนของ ฆราวาสสอนธรรมนี่นะครับ ในเรื่องของกฎหมายล้มละลายนี่นะครับถ้าคุณเป็นบุคคลล้มละลายแล้วคุณไปขอ คุณไปซื้อขายเอง คุณก็อาจจะมีความผิดฐานโกงเจ้าหนี้การที่คุณปกปิดข้อความจริงเกี่ยวกับเรื่องของคุณเป็นบุคคลล้มละลายและคุณไปขอรับบริจาคคุณอาจจะมีความผิดฐานฉ้อโกงประชาชน
ถ้าเขาฟ้องกูอาจารย์ไม่ได้บวชเพราะบวชไม่ได้เขาจะฟ้องกูเรื่องอะไร เวลาจะฟ้องร้องอะไรมันต้องมีหลักฐานมันต้องมีข้อมูลมันต้องมีเรื่องให้ฟ้องคำถามกูจะฟ้องกูเรื่องอะไรล่ะมีเรื่องอะไรให้กูฟ้องมีเรื่องอะไรให้ฟ้องกูไหมล่ะปัญหามึงจำไว้มึงไม่ต้องกลัวกูทำทุกอย่างถูกต้องมึงจำไว้แค่นี้เลยว่ากูทำทุกอย่างถูกต้องไม่มีใครตำหนิตีต้องกูได้ทุกอย่างกูเตรียมตัวไว้หมดแล้วกูทำทุกอย่างอย่างถูกต้องหมดไม่ต้องมีใครมานั่งกังวลกับเรื่องนี้เลยกูยังไม่กังวลเลยการที่กูไม่พูดแล้วกูก็ระบุแล้วว่าเดือนไหนกูจะไปบวชนั่นหมายความว่ากูจะได้ไปบวชตามเหตุปัจจัยนั้นใครก็ขวางกูไม่ได้ในเรื่องนี้กูพูดว่ากูจะหมดหนี้ก็คือต้องหมดหนี้ไม่ใช่กูหนีหนี้ถ้ากูบรรยายธรรมแล้วกูพูดว่ากูหนีหนี้อยู่กูจะพูดว่ากูหนีหนี้อยู่กูจะพูดอย่างนี้เลยตอนนี้ปัจจุบันนี้อาจารย์กำลังสอนธรรมะแบบหนีหนี้อยู่นะกูก็พูดอยู่ว่ากูอะไรกูเป็นหนี้แล้วกูกำลังใช้หนี้แล้วหนี้กูจะหมดเมื่อไหร่กูจะไปบวชแล้วกูก็ระบุแล้วว่ากูจะไปบวชช่วงเดือนไหนไม่ตุลาก็พฤศจิกากูก็พูดทุกอย่างหมดเวลากูเปิดเรี่ยไรรับบริจาคสิ่งใดกูเป็นคนบอกบริจาคกูเป็นต้นบุญต้นเหตุแต่คนที่รับบริจาคจริงๆคือพ่อกูเป็นคนรับบริจาคใช้ทุกอย่างในนามพ่อกูเป็นหมดแล้วเงินจำนวนนั้นมันไม่ใช่รายได้กูถูกหรือเปล่ามันเป็นเงินบริจาคที่นำสู่วัดถวายวัดถวายพ่อแม่ครูบาอาจารย์เพื่อทำประโยชน์กูก็พูดทุกอย่างอย่างชัดเจนกูไม่ได้หลอกใครจะมาบอกว่ากูเปิดรับบริจาคเพื่อฉ้อโกงได้ยังไงในเมื่อมันไม่ใช่รายได้กูก็กูมีรายได้ไม่ได้ทุกอย่างที่กูทำทุกอย่างที่กูออกบรรยายกูทำอย่างถูกต้องทุกอย่างไม่มีใครสามารถมาทำได้เรื่องนี้ไม่มีใครมาทำอันตรายแก่กูได้กูรู้หมดว่าอะไรเป็นอะไรกูรู้กูวางแผนทุกอย่างไว้หมดกูรู้อยู่แล้วกูไม่ได้คิดจะปิดบังอะไรทุกอย่างกูพูดเปิดเผยหมดว่ากูเป็นหนี้ว่าหนี้ที่กูเป็นเกิดจากการโดนยึดบ้านและมีส่วนต่างของเงินแต่กูแค่ไม่ได้พูดว่าล้มละลายก็แค่นั้นเองมันจะเป็นอะไรแล้วทำไมกูต้องพูดคำว่าล้มละลายออกมาล่ะมันไม่จำเป็นต้องพูดไง มันจะพูดไปเพื่ออะไรมันจะมีประโยชน์อะไรมันเป็นประโยชน์อะไรต่ออรรถต่อธรรมกูก็พูดอยู่ว่าจนกูเคลียร์ทุกอย่างบอกได้แล้วกูก็พูดไปแล้วว่าเดี๋ยววันหนึ่งกูจะบอกพวกมึงกูจะสอนพวกมึงเรื่องนี้แต่รอเคลียร์ทุกอย่างให้จบก่อนเมื่อไหร่อาจารย์ก็ประกาศแล้วว่าเดี๋ยวอาจารย์จะบอกเรื่องนี้เปิดเผยเรื่องนี้อย่างชัดเจนแล้วให้พวกเรารอดูเลยไปสักขีพยานดีที่สุดคือเรื่องหนี้สิน ให้รอดูเลยว่าธรรมะพุทธเจ้าเปลี่ยนแปลงอาจารย์ได้มากมายมหาศาลขนาดไหนจนนำไปสู่ความบริสุทธิ์บริบูรณ์จนไม่มีมลทินแตะต้องได้เลยแม้แต่อย่างเดียว แต่ตอนนี้คนพยายามขุดคุยเรื่องในอดีตที่อาจารย์เนี่ยเตรียมตัวไว้ดีแล้วว่าเดี๋ยววันหนึ่งมันบริบูรณ์สมบูรณ์แล้วซึ่งมันกำลังจะสมบูรณ์แล้ว อีกไม่นานนี้มันจะสมบูรณ์แล้วอีกไม่นานนี้เองอีกไม่กี่วันนี้ก็สมบูรณ์บริบูรณ์แล้วแต่ปัญหาคือคนมันรอไม่ได้มันพยายามจะขุดคุยเรื่องนี้ขึ้นมาให้ได้ ซึ่งอาจารย์ก็รอจังหวะรอวาระรอเวลาในการพูดสิ่งที่ดีสิ่งที่เป็นประโยชน์กอบด้วยอรรถด้วยธรรม แต่กระทบต่อคนหมู่มากพระพุทธเจ้าบอกว่าให้รอวาระเวลาโอกาสในการพูด อาจารย์พูดทุกอย่างตามธรรมพิจารณาทุกอย่างตามธรรมรออีกไม่กี่วันนี้อาจารย์ก็เคลียร์จบหมดแล้ววันนี้ประกาศไว้ตรงนี้เลยอีกไม่กี่วันก็เคลียร์จบหมดแล้วไม่มีใครสามารถแตะต้องอาจารย์เรื่องนี้ได้ไม่มีแล้วอาจารย์ให้ทนายเนี่ยติดต่อเจ้าหนี้ไว้หมดแล้วซึ่งตอนนี้มันติดช่วงหยุดยาวเดี๋ยวก็เคลียร์หมดเมื่อเคลียร์หมดอาจารย์จึงจะออกมาเปิดเผยในเรื่องนี้แต่เพราะคนมันขุดมันคุยไม่เลิกจนในที่สุดอาจารย์ก็ต้องพูดก่อนเพราะอะไรเพราะเรื่องมันเป็นประเด็นไม่อยากให้ทุกคนไปนั่งฟุ้งซ่านกันไม่อยากให้ไปคิดนู่นนี่นั่นกันไม่ใช่อาจารย์จะไม่เปิดเผยอาจารย์บอกแล้วว่าตัวเองพร้อมจะประจานตนเองเสมอไม่เคยคิดจะปิดบังซ่อนเร้นแต่เพราะมันยังไม่ถึงวาระเวลาโอกาสในการพูดเรื่องนี้เพราะมันยังไม่บริสุทธิ์บริบูรณ์จึงยังไม่พูดแต่เมื่อบริสุทธิ์บริบูรณ์เมื่อไหร่อาจารย์จะพูดแน่นอนวันนั้นวันสวดมนต์ข้ามปีอาจารย์ก็ประกาศแล้วไปตามฟังดูนะใครไปงานสวดมนต์ข้ามปีอาจารย์พูดแล้วว่ารอเดี๋ยวเรื่องหนึ่งอาจารย์จะเปิดเผยออกมาให้รออาจารย์ก็ประกาศชัดแล้วแต่อีพวกที่จ้องจะทำลายอาจารย์มันรอไม่ได้มันรออาจารย์ไม่ไหวมันรออาจารย์เปิดเผยไม่ไหวมันรออาจารย์เปิดเผยก่อนแล้วมันจะไม่มีค่าในสังคมเพราะอาจารย์เปิดเผยก่อนแล้วคนก็จะไม่สามารถหันไปหากระแสมันได้เวลามันประจานอาจารย์ไม่ว่าจะพระประจานอาจารย์ว่าล้มละลายไม่ว่าทนายจะประจานอาจารย์ว่าล้มละลายแต่ละคนพยายามประจานอาจารย์เพื่อดิสเครดิตอาจารย์ให้อาจารย์ไม่มีค่าในการสอนธรรมะให้อาจารย์เป็นคนที่ไร้คุณภาพในการสอนธรรมะเพราะตัวเองมีคดีเรื่องล้มละลายติดอยู่แต่เขาไม่รู้ไงมันเห็นแต่คดีแต่มันไม่เห็นว่าอาจารย์เนี่ยจ่ายหนี้ไปแล้วเท่าไหร่มันไม่เห็นคนเดียวที่รู้คืออาจารย์กับพวกทีมงานเขาทำงานกันอยู่ตลอดลูกศิษย์ใกล้ตัวอาจารย์แต่ละคนเนี่ยทำงานแทนอาจารย์เดินทางเข้าไปจปทอะไรต่างๆนะไปแทนอาจารย์ตลอดเป็นผู้แทนอาจารย์เซ็นใบมอบหน้าเข้าไปหมดเขารู้จักอาจารย์กันหมดแต่ละคนแต่ละคนทำอะไรเดินทางเข้าไปแต่ละที่เพื่อให้ทุกอย่างบริสุทธิ์ยุติธรรมไม่ให้มีใครแตะต้องในเรื่องนี้ได้ เข้าใจหรือยังแต่ทีนี้มันรออาจารย์พูดก่อนไม่ได้ก่อนหน้านี้มันทำอะไรอาจารย์ไม่ได้ในเรื่องที่อาจารย์ประจานไว้แล้ว มันจึงบอกว่าอาจารย์ฉลาดไงเพราะอาจารย์เนี่ยประจานตนเองไว้ก่อนแล้วมันจะไม่มีค่าอะไรเวลามาประจานอาจารย์แต่เรื่องเนี้ยอาจารย์ไม่เคยพูดเรื่องล้มละลายอาจารย์พูดแค่ว่าตัวเองเป็นหนี้มันเลยเป็นเหตุให้แต่ละคนพอเวลาพูดออกมาปุ๊บมันก็เลยมีแสงไปจับเขา เพราะอะไรเพราะเป็นเรื่องที่อาจารย์ไม่เคยพูดมาก่อนมันก็เลยได้ค่าได้แสงตรงนี้ไปก็เลยพยายามจะขึ้นมาพูดล้มละลายเป็นยังไงสอนธรรมะได้ไหม มหาเถรสมาคมจะว่ายังไงคนแบบนี้ควรแก่การสอนธรรมหรือเปล่ากูเป็นหนี้แม้กระทั่งองคุลิมาลฆ่าคนตายยังเป็นพระอรหันต์ได้เลยแล้วกูแค่เป็นหนี้ทำไมกูจะสอนธรรมะไม่ได้แล้วกูเป็นหนี้กูก็ไม่ได้หนีหนี้ กูก็ใช้หนี้แล้วจะมาบอกว่ากูไม่มีสิทธิ์ในการสอนได้ยังไงหน่วยงานราชการต่างๆเชิญกูไปแม้กูจะเป็นบุคคลล้มละลายแต่กูเป็นคนล้มละลายที่กูไม่ได้หนีหนี้สินกูใช้หนี้สินและกูจะใช้ทุกบาททุกสตางค์โดยไม่ต่อรองธนาคารแม้แต่บาทเดียวกูให้ธนาคารไปติดต่อเจ้าหนี้แต่ละที่ ที่เขาขอยื่นเข้ามา ในการขอชำระทรัพย์แต่ละคนเนี่ยยื่นกันเข้ามาเนี่ย กูให้เขาติดต่อธนาคารว่าเตรียมมารับเงินได้เลยเพราะกูเนี่ยจะจ่ายครบอีกไม่นานนี้ แล้วสิ่งที่กูจ่ายไปแล้วกรมบังคับคดีเขาก็ตีเช็คจ่ายไปแล้วซึ่งกูจ่ายเกิน 50% ไปแล้วหนี้ที่กูใช้มาเนี่ยมันเกินไปกว่า 70% ด้วยซ้ำมันเหลืออีกแค่ประมาณ 30% เท่านั้น 30% เท่านั้นหนี้กูที่มีอยู่ที่เหลืออยู่ 30% วันจันทร์หรือวันอังคารกูก็ปิดหมดแล้วตอนแรกกูว่าจะไม่พูดแต่กูเห็นเป็นประเด็นดราม่าเยอะเหลือเกินแล้ววันนี้กูเห็นว่าทนายคนหนึ่งจะพูดเรื่องนี้กูพูดดักทางไว้ก่อนเลยก่อนหน้าทนายจะพูดว่ากูกำลังจะเคลียร์หนี้สินทุกอย่างจบในวันจันทร์นี้คือพรุ่งนี้หรือไม่ก็อังคารซึ่งเดี๋ยวกูจะให้ทนายเข้าไปคุยกับจปท.ว่าจะต้องทำอะไรยังไงต่อแต่คนมันรอไม่ได้ไงมันเลยเปิดเผยเรื่องนี้ขึ้นมาก่อน มันเปิดเผยด้วยความไม่รู้ว่ากูเนี่ยใช้หนี้เกือบจะหมดแล้วเพราะไม่มีใครสามารถคัดสำนวนคดีความนี้ได้นอกจากตัวกูมอบอำนาจไปกูไม่ได้หนีหนี้กูสอนธรรมะทุกวันนี้ด้วยความบริสุทธิ์ยุติธรรมกูปฏิบัติอย่างไรกูทำได้แบบไหนกูสอนแบบนั้นใครเป็นหนี้ถามกูกูบอกต้องใช้หนี้เพราะกูก็ใช้หนี้มึงก็ต้องใช้หนี้กูปฏิบัติตามธรรมสมควรแก่ธรรมพวกมึงก็ต้องปฏิบัติตามธรรมสมควรแก่ธรรมกูพินิจพิจารณาวินิจฉัยสิ่งใดต้องเป็นไปตามอรรถตามธรรมเท่านั้นไม่เป็นไปโดยประการอื่นต้องเป็นไปโดยประการแห่งธรรมดังนั้นการปฏิบัติทุกอย่างการสอนทุกอย่างกูทำได้จึงสอนกูถึงบอกนี่ไงว่าเมื่อกูพ้นจากเรื่องนี้เมื่อไหร่กูจะเอาเรื่องนี้มาเป็นสักขีพยานว่าธรรมะของพระพุทธเจ้าสามารถแก้ไขสันดานคนเลวคนชั่วให้เป็นคนดีได้โดยยึดมั่นถือมั่นอยู่กับปัจจุบันไม่มีใครยืนยันปัจจุบันขณะได้
นี่นะครับซึ่งมีนักข่าวสำนักหนึ่งเนี่ยมาสัมภาษณ์ผมว่ามีฆราวาสสอนธรรมท่านหนึ่งเนี่ยขณะเนี้ย เป็นบุคคลล้มไม่ใช่เป็นบุคคลล้มละลายอยู่มา2 ปีกว่าแล้ว ประมาณเดือนพฤศจิกาปี 68เนี่ยน่าจะหลุดจากปลดจากการเป็นบุคคลล้มละลาย แล้วเขาก็ถามว่า 1มีการประกอบอาชีพในการขายสินค้า 2มีการขอรับบริจาคและเรี่ยไรเงิน ขอรับบริจาคแล้วเอาเงินเนี่ยไปบริจาคที่นู่นที่นี่วัดวาอารามต่างๆหรือแม้แต่คนที่ต้องการเงินนะครับ
ครับ
ในเรื่องนี้เนี่ยผมให้สัมภาษณ์ไปแล้วล่ะเกี่ยวกับพระราชบัญญัติล้มละลายเนี่ยเราจะไม่อธิบายถึงกฎหมายว่ามันเป็นยังไงแต่เราจะอธิบายถึงหลักมันมีอยู่ว่า บุคคลที่มีหนี้สินล้นพ้นตัวเนี่ย
ครับ
ถ้าเป็นบุคคลธรรมดาก็1 ล้านบาทถ้าไม่สามารถชำระได้ก็ลูกเจ้าหนี้เนี่ยอาจจะฟ้องเป็นบุคคลล้มละลายได้เมื่อศาลมีคำสั่งพิทักษ์ทรัพย์เด็ดขาดและก็พิพากษาให้ล้มละลายนับแต่วันพิพากษาให้ล้มละลายเป็นต้นไปเนี่ยนะฮะตั้งแต่พิทักษ์ทรัพย์มาเลยนะฮะถือว่าบุคคลนั้นเนี่ยไม่สามารถที่จะทำธุรกรรมด้านการเงินไม่ว่าจะเป็นนิติกรรมสัญญาต่างๆหรือเกี่ยวกับการเงินการทองเกี่ยวกับการค้าขายได้โดยอิสระส่วนตัว
ครับครับ
แต่ถามว่าสามารถที่จะ ทำการค้าขายไหมได้คือค้าขายได้นะครับแต่มีเงื่อนไขว่าการจัดการทรัพย์สินหลังจากที่เป็นบุคคลล้มละลายแล้วเนี่ยนะฮะจะต้องอยู่ในความดูแลของเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์หรือเรียกสั้นๆก็คือจปท.คดีล้มละลายโดยหลักแล้วเนี่ยถ้าคุณจะทำธุรกรรมด้านการเงินทั้งหมดนี่นะครับคุณจะต้องผ่านจปท.หรือเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์คุณต้องแจ้งเขา
ได้
ว่า เงินเนี่ยมันได้มาจากไหนได้มายังไงแล้วได้มาแล้วเนี่ย แล้วคุณเอาไปทำอะไร
ครับ
แต่ในเนี้ยที่เราเห็นกันเนี่ยเวลาเอาเงินไปให้พระสามเณรพระหรือเอาไปให้ใคร ที่วัดต่างๆหรือแม้แต่มีการสร้างสิ่งต่างๆนี่นะครับเขาบอกเป็นเงินของเขาเป็นเงินของเขานะฮะซึ่งตัวนี้ก็จะมีปัญหาว่าเอ้าแล้วทำไมคุณไม่เอาเงินไปใช้หนี้ทั้งสองกรณีนี่นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของขายสินค้าและไม่แจ้งหรือรับบริจาคนี่นะครับมันมีความผิดอีกมาตราหนึ่งครับคือความผิด โกงเจ้าหนี้นะครับคือมาตรา350นะครับมาตรา350เนี่ยว่า
อาญาใช่ไหม
อาญาครับในส่วนของ ฆราวาสสอนธรรมนี่นะครับในเรื่องของกฎหมายล้มละลายนี่นะครับถ้าคุณเป็นบุคคลล้มละลายแล้วคุณไปขอคุณไปซื้อขายเองคุณก็อาจจะมีความผิดฐานโกงเจ้าหนี้กับเจ้าหนี้เจ้าหนี้ไม่ใช่มีคนเดียวนะเจ้าหนี้มันอาจจะมีหลายคนก็ได้และไม่ขอเฉลี่ยหนี้ก็ต้องเฉลี่ยให้ทุกคนแต่เวลาปรากฏในศาลเนี่ยมันอาจจะมีแค่คนเดียวนะครับและที่สำคัญเนี่ยก็ต่อไปก็คือว่าการที่คุณปกปิดข้อความจริงเกี่ยวกับเรื่องของคุณเป็นบุคคลล้มละลายและคุณไปขอรับบริจาคคุณอาจจะมีความผิดฐานฉ้อโกงประชาชนอยากให้จปทเนี่ยเข้าไปตรวจสอบว่าเกี่ยวกับ ฆราวาสสอนธรรมคนนี้ได้ดำเนินการตามที่ผมพูดหรือไม่ถ้าไม่ดำเนินการเนี่ยอนาคตเนี่ยอาจจะมีบุคคลใดบุคคลหนึ่งไปร้องทุกข์กล่าวโทษตามที่ผมกราบเรียนมาแล้วในเรื่องของคดีอาญาแล้วอาจจะไปร้องจปทเพื่อให้ตรวจสอบบุคคลคนนี้ว่าเป็นบุคคล ที่ได้มีการดำเนินการตามพรบล้มละลายหรือไม่แล้วอาจจะไปร้องจปทเพื่อให้ตรวจสอบบุคคลคนนี้ว่าเป็นบุคคล ที่ได้มีการดำเนินการตามพรบล้มละลายหรือไม่
ครับ